เอ้า
เขาด้วยนะ
เฮ้ยเอ็กเน็ตพี่ดับเหรอ
ไม่เน็ตผมก็ดับเน็ตเครื่องก็ดับ
เอ้า
เอ้า
อ้าว ทั้งเซิร์ฟเลย
เฮียเรียบร้อย
เอาพี่ไปไหนมา
แล้ว FiveM อัปเดตด้วย
หลุดก็หลุดเน็ตดับไงไอ้สัตว์
ไม่ได้เป็นที่พี่เป็นทั้งเซิร์ฟพี่
นั้นไปทั้งกรุงเทพแล้วดูท่าทาง
กรุงเทพเลยเหรอปริมณฑลหรือเปล่า
กูอะอยู่กรุงเทพ
มันลามไปชลบุรีเลยเหรอ
เออมันลามไปชลบุรีเลยเหรอ
ไม่ไงหมายถึงแบบพีเอสไงอยู่เน็ตเดียวกับเครื่องเซิร์ฟไง เครื่องเซิร์ฟมันดับอ่ะ
เหี้ยกำลังคุยเพลินเลย
ใหม่เออ
โอ้กูร้อนจัดเลยไอ้เหี้ย
ก็งงว่าแบบเฮ้ยลุงเป็นไรวะอยู่ดี
ไม่คือกูอ่ะไม่ได้เปิดเสียงเข้าใจไหมกูอ่ะแบบว่ากำลังเล่นแบบว่ากูจะมาเก็บของแป๊บนึง
เออเข้าใจ
แล้วกูก็จะมา stream
เออ
แล้วกู
รู้เลย
กูก็เห็นเออโคอีมันก็อยู่กูก็คิดว่ามันไม่อยู่ไงแล้วแบบคือมันเข้าใจว่าสีโทนอะมันอาจจะไม่เหมือนกันเว้ยไอ้เหี้ยนี่เข้มไอ้เหี้ยนี่อ่อน
เออ
แต่ว่าคือเราไม่ได้สังเกตอะเราไม่ได้มานั่งจับจุดนึงอะ
ใช่
อ่ะสมมติจุดกูมีที่จุดหน้าจอจุดหนึ่งใช่ป่ะมึงมึงเชื่อไหมว่าคนมองจริงๆอะมันไม่ได้มองแค่จุดนี้หรอก
เออ ใช่
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้สังเกตแล้วอยู่ดีแม่งก็มาแทงกูกูว่าไอ้โคอีมันมาถีบกูทำไมวะนึกภาพไหม
คือรู้ป่ะลุงเข้าใจผิดตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
คือตรงที่ว่าตอนเนี้ยสูตรสีม่วงอ่ะมีอยู่สามแก๊ง
สวัสดีครับ
ไม่ได้มีแค่สองและไอตัวที่สามอะมันไม่ได้ผิดมันเป็นตัวที่ผิด แต่ลุงไม่ได้เอาผิดมันเลย ซึ่งมันไปเอาสูตรคัตตี้มาใส่
เอาเหรอ
เออ ไอคาบุกิกับไอโคอีมันไม่มีปัญหา คือมันก็อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งนานแล้ว แต่ไอเชี่ยเป็ดเนี่ยแปลสูตรของคนที่แก๊งเขาไม่อยู่แล้วมาใส่ แล้วมาแทงมันทำให้แล้วลุงก็มาเอาเรื่องไอ้สองแก๊งที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เลยเท่านั้นแหละ ไอ้เหี้ยกูก็งงว่าอะไรวะ
ก็กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
คาบุกิมันจะไปแทงลุงเพื่ออะไรวะ
ก็กูไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ใครจะไปรู้อ่ะไอ้เหี้ย
ลุงไปแล้วเว้ยบอกเฮ้ยมึงซวยจริงๆว่ะกูรู้เลยว่าเรื่องเนี่ย ไม่เกี่ยวกับมึงแน่ๆไอ้เหี้ยแต่มึงอะซวยชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ก็กูไม่รู้ใครจะไปรู้อ่ะไอ้เหี้ยก็ใครจะไปรู้อ่ะ
เขา ร้อนด้วย กูบอกเขาแล้วเขาร้อนด้วย กู
กูคิดในใจเลยมึงปล้นของกาชากูดิไอ้สัตว์เล่นสุดซอยแน่ไอ้เหี้ย
กูแบบเหี้ยอะไรวะ
คือเอาจริง ๆ แล้วอ่ะแม่สีอ่ะมันไม่ได้มีเยอะเว้ยมันมีน้อย แต่แค่ว่ามึงก็ต้องตกแต่งแบบคือเอาง่ายๆว่าถ้ามึงแบบเป็นปลาเล็กอ่ะเป็นแบบแก๊งเล็กอ่ะยังไงก็ต้องยอมคือต้องยอมเขาอ่ะในเรื่องสีสูตรอ่ะนึกภาพไหมฮะถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะคุณเก่งขึ้นมาแล้ว
ใช่ เออ
คุณค่อยไปทวงสีสูตรกับแก๊งนั้นก็ได้ถ้าคุณชนะขึ้นมานู่นนี่นั่น
เออที่จริงกูไม่น่าอธิบายตอนนี้กูน่าอธิบายในเกมไอ้เหี้ย ผิดพลาดโทษทีเดี๋ยวไม่เป็นไรอธิบายในเกมต่อ
เออไอสัตว์เออเฮียตี spoil แบนเอ็กแจ้งใบเหลืองไอเฮียตียังไม่มีใบเหลืองเลยกูแจ้งใบ
ไม่เอาเอ็ก
ได้ครับได้
เออกูแจ้งใบเหลืองละ
ไม่เอา
พี่ห้ามเอาไปเล่นนะถ้าพี่เอาไปเล่นพี่โดนเลยนะ
พี่แจ้ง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 
ไม่เอา
คือกูไม่ควร
ไม่ใช่
ไม่ได้รับรู้เฮียอะไรไง
ใช่เข้าใจ
กูแจ้งกูแจ้งกูแจ้ง
อันนี้คือ OC แล้วเนาะ
ไม่ ฟังก่อนดิ
OC OC OC
ฟังไม่ฟังก่อนดิก็คือเซิร์ฟมันปิดถ้าเซิร์ฟมันไม่ปิดเราก็จะอ้วนก็จะพูดเรื่องนี้อยู่แล้วไงเข้าใจปะ
ไม่สุดท้ายแล้วมึงเอามาพูดก่อนไงน้อง
พูดก่อนไงใช่
ไม่ใช่มันก็เซิร์ฟมันพังเองอ่ะมันผิดที่เซิร์ฟ
มันพังมันผิดที่เซิร์ฟมันเกี่ยวที่เน็ต
เราก็อธิบายแล้วอ้วนจะอธิบายตรงนั้นเลย
เน็ตกูก็ดับ งั้นมึงเอาไปโทษงั้นมึงทัวร์ไปโทษเอเน็ตเดี๋ยวอะ
ไม่ใช่อ้วนโทษเซิร์ฟ
เซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟไม่ได้ผิดอ่ะเน็ตเซิร์ฟมันหลุดอ่ะกูก็หลุดตะกี้เนี่ย
ไม่
แจ้งใบเอ็กไงพี่ก็แจ้งใบพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
ไม่ ไม่เอา
ได้ครับ
ได้พีเอสได้พี่พูดเองนะ
แจ้งใบ
ไอจีไซก็โดนอย่างนี้แหละ
ถ้าพี่ทำอะไรที่มันส่อแววนิดเดียวเตรียมเลยแม็กซิตี้กูบอกแค่นั้นแหละกูเอาคืนด้วย
กูแจ้งใบ
แม็กซิตี้แน่เหลือแค่ใบเดียว
ประกาศด้วยนะ
ได้ครับ
โอเคครับอันนี้รับเรื่องปะอันนี้รับ
ไอ้จริงนะ
ไม่รับ
เรื่องไหม
รับดิรับดิได้ยินกับหูสองหูเนี่ย
ไม่รับ
โอเค
ก็ได้ยินด้วยกันเนี่ย
ได้
โอเค
ได้กูยังเหลืออีกหลายใบไม่เป็นไร แต่ไอคนที่เหลือใบเดียวเนี่ย ถ้ากูเจอเข็นรถบัสเมื่อไหร่เขินเนี่ยเมื่อไหร่นะเข็นรถชอบเข็นรถบัสด้วย
ไม่เคยเฮียเขียนรถบัสอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะปลดใบแล้วไอ้เฮียไอ้โง่
แม่งโดนอีกแล้ว เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์โอ้โหประเทศ
อันอยู่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยทำกูโดนใบเหลือง
หรือทำตัวเองหรือเปล่า
เออใช่เมงน้อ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 งทำตัวเองทำตัวเอง
ยูริประกาศใน Discord ให้หน่อย
นั่นดู
ในห้องแจกใบอะห้องรับโทษอะ
ทำตัวเอง
เออ
ประกาศเลยประกาศเลยครับประกาศเลยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
เนี่ยเซ็งว่ะ เหี้ยทำก็ได้ลงคอไม่ใช่ประเทศนะพีเอสเนี่ยแหละไอ้เหี้ยแจ้งไปได้อะ
ไม่ผิดมันก็คือพี่ต้องแจ้งอะถูกแล้ว
เออผิดก็จริงอ่ะผิดนิ่งอ่ะไอ้
ใช่มึงผิดมึงโทษมึงอย่าโทษคนอื่นเว้ยมึงต้องโทษตัวเองน้อง
อันนี้ใบแดงปะ
ใบเหลือง
เออกูขอใบแดงเลยไอ้เหี้ยนั่นแหละเจอกัน
เมื่อกี้เสียงอ่อยแล้วเสียงเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เสียงอ่อยแล้วโอ้
4 เดือนแล้วครับลุงขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับผมติดเชื้อโควิดครับพ่อ
โอ้ โห ไปจุกเลยกูอะ
แป๊บนึงกำลังรอ
โควิดมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกโควิดมันแค่ไอ้นี่คือจริงๆแล้วอ่ะโควิดมันสร้างมาเพื่อให้เราอยู่กับมันได้เว้ย
กูไป
จริงๆแล้วมีคนอ่ะวางแผนเพื่อเอาเชื้อเนี่ยกระจายออกมาแล้วแบบ
จุด
คือ
กัปตันคาร์เทอร์ไง
มันมนุษย์โลกอะมันเยอะเกินไปเว้ยทุกคนนึกภาพปะ คือเขาก็เลยส่งเชื้อนี้ลงมา
อ่า
ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะอยู่รอด
What are you doing?
ก็
ประมาณเนี้ย
เรนเจอร์ปะเนี่ยภาคไหนเนี่ย
เลสเกลไง เลสกูเลสกาวอ่ะเออ
ไม่ มีคนพูดไงเคยได้ยินมีคนมาพูดมาแบบไปนั่งอ่านอยู่
นั่นแหละก็ ไม้องค์การไฮด้าไง ไฮด้ามันยังอยู่ทั่วทุกมุมโลกแล้วมันปล่อยเชื้อนี้มามันแช่แข็งไว้
อืม เห็นเขาบอกว่ามีคนผลิตเชื้อนี้ออกมานะรู้ปะ
ก็ใช่แต่ห้องแลบที่อู่ไอ้นี่ไง อู่ลุงไก่อะ
กูไหน
อ๋อ777
ไออู่ลุงไก่ไง
อะไรนะ
Sound muted.
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่